เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม วันนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่เรื่องตลาดนักเตะของทีมที่น่าสนใจจากรอบดึกที่ผ่านมากันก่อนเดี๋ยวไปกันที่เรื่องราวของอเลฮันโดร กานาโชนะครับเริ่มที่รายงานของทางจาลูกา ดิมาซิโอสายข่าวคนดังของสกายอิตาเลียได้ออกมาอัปเดตข้อมูลล่าสุดว่าตอนนี้การประชุมระหว่างสองสโมสรก็คือนาโปลีและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สิ้นสุดลงแล้วครับแต่ทว่าทุกอย่างยังหาข้อสรุปที่ลงตัวกันไม่ได้เลยช่องว่างเรื่องค่าตัวที่ทั้งสองทีมเจรจากันยังคงห่างไกลที่ตกลงกันได้ ในขณะเดียวกันครับทางฝั่งของฟลาบิซโอโรมาโนก็รายงานเพิ่มเติมเข้ามาว่าตอนนี้นาโปลีได้ไปที่แผนสองของพวกเขาแล้วละครับโดยได้เริ่มติดต่อหาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพื่อสอบถามการคว้าตัวคาริมอาเดเยมีแนวรุกดาวรุ่งของทีมเสือเหลืองเข้ามาสู่ทีมแทนหลังจากไม่สามารถตกลงค่าตัวของอเลฮันโดร กานาโชกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ซึ่งคาดว่าค่าตัวที่นาโปลีเสนอมาให้กับทีมผีแดงเราในตอนนี้เต็มที่นะครับก็คือ ห้าสิบ ล้านยูโรรวมกับโบนัสแล้วทางฝั่งอีกหนึ่งรายงานของดาวิดแอนเดอร์สันนักข่าวจากเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษนะครับได้เปิดเผยว่าข้อเสนอที่นาโปลียื่นเข้ามาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังห่างจากที่ทีมต้องการกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์โดยนาโปลีจะให้มากสุดแค่ ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือราว หกสิบ ล้านยูโรส่วนแมนยูไนเต็ดยังคงหนักแน่นว่าต้องการ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือว่าราว แปดสิบ ล้านยูโรทำให้อาจจะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งนั่นเองครับ ไปที่อัปเดตเรื่องแบ็กซ้ายหรือว่าวิงแบ็กซ้ายของทีมนะครับที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะอยู่หลายคนที่ทางฟลาบิซโอโรมาโนครับได้เปิดเผยอัปเดตล่าสุดเรื่องของอัลบาโร ฟ r นันเดสอดีตแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่บรรดาแฟนบอลกำลังเชียร์ให้ทีมดึงกลับมาอีกครั้งซึ่งทางฟลาบิซโอโรมาโนนะครับก็ได้ระบุว่าอัลบาโร ฟ r นันเดสนั้นอยู่ในรายชื่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการตัวครับและก็มีโอกาสจะดึงตัวกลับมาร่วมทีมอีกครั้งโดยจากสัญญาตอนขายในซัมเมอร์ก่อนระบุไว้ว่าตัวเลขที่แมนยูไนเต็ดจะต้องจ่ายกับเบนฟิก้าก็คือประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์ก็จะสามารถฉีกสัญญาซื้อกลับมาร่วมทีมได้แล้วเลยครับในส่วนอัปเดตเรื่องของแพทริก ดอกูวันนี้ครับมีรายงานเข้ามาของทางลอรี่วิทเวลสายข่าวแมนยูไนเต็ดระดับ tier หนึ่งนะครับรายงานเข้ามาว่าการเจรจาระหว่างเลเช่และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีระยะห่างตัวเลขค่าตัวกันที่ประมาณ สิบ ล้านยูโรด้วยกันครับแมนยูไนเต็ดพร้อมจ่ายที่ สามสิบ ล้านยูโรส่วนเลเช่นั้นต้องการ สี่สิบ ล้านยูโรโดยที่ตอนนี้การเจรจาก็ยังคงดำเนินต่อไปและแมตต์ฮากลิฟหัวหน้าฝ่ายเจรจาซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงอยู่ที่อิตาลีครับเพื่ออยู่คอยติดต่อกับฝั่งเลเช่โดยที่ลอรี่วิทเวลนะครับก็ยังเสริมมาว่าแมนยูไนเต็ดมั่นใจว่าจะสามารถคว้าตัวแบ็กซ้ายรายนี้มาร่วมทีมได้ครับในท้ายที่สุดเนื่องจากว่านักเตะอยากย้ายมาร่วมทีมด้วยและกำลังผลักดันตัวเองให้ได้ย้ายมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ ไปต่อกันที่เรื่องราวของช่วงหลังจบซีซั่นนะครับซึ่งก็จะเป็นช่วงที่ทีมเนี่ยต้องลงแข่งปรีซีซั่นเพื่อเตรียมทีมกับสโมสรอื่นๆทั้งนี้ครับทางพรีเมียร์ลีกก็มีไอเดียดึงเงินเข้ากระเป๋าด้วยการผุดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฉบับมินิลีกที่เตรียมจัดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา หรือชื่อก็คือ พรีเมียร์ลีก Summer Series โดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเป็นแกนนำในการเป็นผู้จัด พรีเมียร์ลีก Summer Series ที่สหรัฐอเมริกาด้วย โดยตอนนี้กำลังจะเซ็นสัญญากับสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะครับเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งตั้งเป้าไว้ประมาณ หก ทีมโดยแมนยูไนเต็ดครับจะเป็นผู้นำในการจัดทัวร์นาเมนต์นี้ ซึ่งทางฝั่งทัพปีศาจแดงของเราก็มั่นใจว่าตั๋วเข้าชมเกมทุกสนามที่ทีมลงแข่งจะขายได้ครบหมดทุกสนามและสำหรับเหตุผลที่พรีเมียร์ลีกได้ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมนำในการจัดนั้น เนื่องจากเป็นทีมที่มีฐานเสียงมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา และก็จะสามารถเรียกกระแสจากแฟนบอลได้นั่นเองครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมก่อนเกมที่จะลงสนามเจอกับ กลาสโกว์เรนเจอร์ ในยูโรปาลีกคืนนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคำถามที่นักข่าวต่างพร้อมใจรอฟังคำตอบจากรูเบน อาโมริม ก็คือเรื่องที่เจ้าตัวระเบิดลงในห้องแต่งตัวหลังเกมพ่ายไบรตันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยทางอาโมริมนะครับก็ได้พูดยอมรับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นจริง แต่ก็ไม่ได้เจาะลึกลงไปในรายละเอียดอะไรมากนักโดยที่เขาก็บอกว่าจะพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทำนองนั้นขึ้นอีก และกับเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็ทำให้เขารู้สึกผิดไม่เบาเช่นกันด้วย โดยกับประเด็นนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ผมคงจะเป็นผู้จัดการทีมที่อ่อนประสบการณ์ และบางครั้งก็ทำสิ่งที่ไม่น่าทำลงไปนั่นคือสิ่งที่ผมไม่อยากจะพูดอะไรหลังจบเกมนั้น แต่เกมนี้ผมจำเป็นต้องพูด และบางทีมันอาจจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบด้วย มันทำให้ผมรู้สึกประหม่าและเข้าไปประชุมทีมอีกครั้งด้วยความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป ผมพูดในสิ่งที่ไม่ควรจะพูดออกไป และผมรับปากว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก แต่ผมไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ แต่ผมก็จะพยายาม จากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็ได้ออกมาปกป้องคำวิจารณ์ที่มีต่อบรรดานักเตะในทีม ที่เหมือนไม่ได้แสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่จนผลงานของทีมย่ำแย่ จมอยู่อันดับ สิบสาม ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะในเกมล่าสุดกับไบรตันที่อาจจะเป็นหนึ่งในเกมที่แย่ที่สุดของทีมตั้งแต่รูเบน อาโมริมเข้ามาคุมทีมด้วยซ้ำโดยกับเรื่องนี้ครับอาโมริมได้แสดงความเห็นว่าก่อนอื่นเลยนั่นคือเรื่องที่ผมอยากจะพูดถึงนะ ผมสื่อถึงตัวเองมากกว่าที่จะเป็นนักเตะของผมมันเป็นการพูดถึงตัวผมเองมากกว่านักเตะ ทุกครั้งที่คุณกดดันด้วยการยิงคำถามใส่ผมว่าเป็นเพราะนักเตะของผมไม่ดีพอ ผมก็จะดึงสิ่งนั้นออกจากนักเตะของผม มันทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิด ผมไม่ได้จะปฏิเสธความรับผิดชอบจากนักเตะนะ แต่สิ่งที่พวกคุณกำลังถามคือการพุ่งเป้าไปที่นักเตะของผมเพียงอย่างเดียว สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือบรรดานักเตะ สตาฟโค้ช และก็ผู้จัดการทีม พวกเราเนี่ยคือทีมเดียวกัน และก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันกับผลงานของทีม มากันที่ความเห็นของแกรี่ พาลิสเตอร์ อดีตกองหลังจอมแกร่งของทีมนะครับ กับทัศนะล่าสุดของเจ้าตัว ที่มีกับข่าวการย้ายทีมของสองนักเตะอย่างอเลฮันโดร กานาโช และก็มาคัส แรดฟอร์ด ที่ต่างยังมีโอกาสจะได้ย้ายออกจากทีมในตลาดมกราคมนี้ โดยเฉพาะกับในรายของกานาโชครับ ที่กำลังได้รับความสนใจจากทั้งนาโปลีและก็เชลซี ซึ่งต่างกำลังเสนอราคาแย่งตัวกันอยู่โดยกับการปล่อยแข้งดาวรุ่งที่โตขึ้นมากับทีมเยาวชนในครั้งนี้ครับทางพาลิสเตอร์ไม่ได้ออกมาแสดงตัวไม่เห็นด้วยแต่อย่างใดแต่เขาอยากจะให้สโมสรประเมินสถานการณ์ให้ดีและหวังว่าการปล่อยเหล่าแข้งลูกหม้อครั้งนี้สโมสรจะได้เม็ดเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยครับด้วยกับเรื่องนี้แกรี่พาลิสเตอร์ได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่า แน่นอนว่าในตอนนี้มีข่าวที่กำลังมาแรงสุดๆอเลฮันโดร กานาโชและก็มาคัส แรดฟอร์ดจะถูกปล่อยออกจากทีมคุณได้เห็นว่ารูเบน อาโมริมได้พูดถึงทัศนคติของกลุ่มนักเตะที่เขาอยากจะมีไว้ในทีมรวมถึงความคาดหวังที่เขามีต่อตัวนักเตะเหล่านี้ด้วยจากนั้นก็พูดถึงสิ่งที่เขาอยากจะเห็นกลุ่มนักเตะจะตอบสนองอย่างไรกับสิ่งที่เขานำเข้ามาสู่ทีมชุดนี้แต่แน่นอนจากบทสัมภาษณ์ของเขาเขามีกฎที่ชัดเจนเขาไม่กล่าวโทษนักเตะทั้งสองคนและเขาอยากจะให้ทั้งการนาโชและก็แรดฟอร์ดตอบสนองแสดงผลงานออกมาในสนาม มันเป็นเรื่องปกติที่เมื่อสโมสรจะต้องเสียนักเตะที่เติบโตมาจากทีมเยาวชนแฟนบอลจะรู้สึกกังวลแต่ทว่าฟุตบอลยุคนี้คุณต้องพิจารณาถึงกฎการเงินที่เข้ามาควบคุมด้วยรวมถึงสถานะของแมนยูไนเต็ดที่กำลังเผชิญอยู่เพราะเห็นได้ชัดว่าสโมสรใช้เงินไปมากมายตลอดหลายปีหลังนั่นจึงทำให้สโมสรจึงต้องพิจารณาถึงการปล่อยแข้งดาวรุ่งทั้งการนาโชและก็แรดฟอร์ดแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเม็ดเงินเหล่านั้นจะเป็นรายรับแบบเต็มๆที่จะทำให้ทีมหายใจได้โล่งขึ้นแต่แน่นอนเมื่อสโมสรปล่อยแข้งพรสวรรค์เหล่านี้ออกไปก็จำเป็นต้องหานักเตะที่แข็งแกร่งพอๆกันหรือว่าดีกว่าเข้ามาทดแทนให้ได้ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกันตอนนี้การนาโชกำลังมีข้อเสนอที่น่าจะทำให้เขาได้ย้ายทีมบางที่อาจจะเป็นเชลซีซึ่งนี่ก็จะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่ก็ต้องทำเพื่อให้สถานะของสโมสรดูมั่นคงขึ้นดังนั้นใครเสนอเงินเข้ามามากที่สุดเราก็ต้องยอมขายเขาออกไป และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ